เหม็น เหม็นส้วม ส้วมเต็ม ส้วมเต็ม
มันไปเหี้ยว
โอ้ยเหมย
ส้วมเต็ม
มีพัดลมมันเปิดไอตี
ส้วมเต็ม เหม็น
พัดลมมันเปิดมันก็เลยเหม็น
เหม็นเหม็นนี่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 มัวเลย
นี่แม่นแล้วอีมินหางมาโซดิหูจักอยู่โซเต็มก็แทนที่จะไปเงี้ยวทางอื่นนี่อีหานี่ก็ได้
เออ เยี่ยมว้าวว้าวเหมย
เม็ด
มันมันอิ่มแล้ว
มีมีมาสามร้อยไหม
ฮะ
รับเป็นสามร้อย
อะไรเลย
โอ้ตักสม สามร้อยตักสมมันได้แต่น้ำนะไม่ได้เพื่อได้
แม่นบอกว่าตอนอกลอง
คือไม่ได้ไม่ได้เพื่อเลยมัน
เอ้ยเหมย
นั่นนะ
สามร้อยร้อยตี
เอาซื้อค่อยพูดอยู่ทหารมันเขาตักมาแล้ว
บอก
เออตักมาเลยไม่ได้ได้เพื่อเลย
ตัวเจ้ายุทธหารเจ้าก็ได้ตักโซมบอก
ตักกระโดดลงไปเมื่อเลยกระโดดลงไปมันแห้งเองมันเลยนะ
เดี๋ยวนี้เนาะชีวิตทหาร
เออ
สามสี่เธอเลยแม่ควายตักอยู่ดีนะ
มันไม่ได้ได้เพื่อได้แต่น้ำ
เนี่ยตักก็ลงนี้ก็พากันซ่อนลูกกบกินเลย
ได้ ได้แต่น้ำไม่ได้เพื่อเลยได้ได้ได้มันได้แต่